โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นพี่เลี้ยง ประจำปีงบประมาณ 2565 ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โรงเรียนบ้านแสนคำนาชุมสามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 118 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน ตั้งอยู่เลขที่ 45 หมู่ 6 บ้านแสนคำ ตำบลสะสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 Professional Learning Team Administrator Miss ชนัญชิดาชื่นตา Teacher Model Mrs. จันทาชนะงาม Buddy Teacher Miss ครินทิพย์ศักดิ์สิริธนาคุณ Miss เบญจมาศทิพกูล and Mr. วีรกุลมนฤทธานุภาพ Professional Learning Team Mentor Miss จินทิพย์กุลโชติ Miss ณัฐไทยก่อ Expert Mrs. วรรณภาโคตรพันธ์ Mrs. ชนารักษ์เวชสวัสดิ์ and Mr. พิทักษ์สุรินทร์วัฒนกุล สิ่งที่ต้องการปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คือการอ่านและการเขียน ชื่อหน่วย เมนูเด็ดวันนี้ แผนที่ 1 ผักดีมีประโยชน์ แผนที่ 2 ประโยคสารพัดผัก แผนที่ 3 สร้างสรรค์เมนูอาหาร แผนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ HALO Model วงรอบที่ 1 ชื่อแผนผักดีมีประโยชน์ วงรอบที่ 2 ชื่อแผนประโยคสารพัดผัก วงรอบที่ 3 ชื่อแผนสร้างสรรค์เมนูอาหาร สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 1 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกคำพื้นฐานที่กำหนดให้ได้ 2. นักเรียนแจกรูปคำพื้นฐานที่กำหนดให้ได้ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ 1. นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยับกายขยายสมองหรือเบนจิม โดยใช้เพลงกินเผือกกินมันทำท่าประกอบเพลง 2. นักเรียนดูสื่อของจริงจากตะกร้าใส่ผักหลากหลายชนิดที่มีในท้องถิ่น สำหรับผักที่ไม่มีคุณครูใช้ภาพเพื่อให้นักเรียนได้ รู้จักผักชนิดต่างๆ 3. นักเรียนอ่านแจกลูกจากบัตรคำชื่อผักที่ครูกำหนดพร้อมดูภาพและสื่อของจริง 4. นักเรียนเลือกคำที่อ่านได้แต่งประโยคตามจินตนาการ 5. ครูแนะนำให้นักเรียนหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชื่อผักที่มีในท้องถิ่น พร้อมฝึกอ่าน ฝึกเขียน การวัดและประเมินผลตรวจสอบความรู้ ประกอบด้วย 1. แบบประเมินการตอบคำถาม 2. แบบประเมินชิ้นงาน 3. แบบประเมินการอ่านคำ และ 4. แบบประเมินพฤติกรรมการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 1 คือ นักเรียนสามารถบอกคำพื้นฐานที่กำหนดให้ได้ โดยนักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้เป็นอย่างมาก พร้อมเปิดรับกิจกรรมที่คุณครูเตรียมมาได้เป็นอย่างดี สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 2 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกส่วนประกอบของประโยคได้ 2. นักเรียนเรียงคำเป็นประโยคได้ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเบนจิม โดยใช้เพลงประโยค 3 ส่วน คับซองประกอบบทเพลง 2. ทำความเข้าใจในเนื้อเพลง ส่วนประกอบของประโยค ใช้คำถามกระตุ้นให้นักเรียนตอบ นักเรียนยกตัวอย่างประโยคง่ายๆ ใกล้ตัว 3. นักเรียนยกตัวอย่างการเรียงคำให้เป็นประโยค เป็นคำใกล้ตัว นักเรียนเป็นประธาน ภาคแสดงให้จับสิ่งของใกล้ตัว 4. นักเรียนเขียนประโยคที่นักเรียนชอบอย่างน้อย 5 ประโยคลงในใบงาน อ่านให้เพื่อนฟัง กับเมนูอาหารที่ตัวเองเลือก 5. นักเรียนทดสอบการอ่านบทอ่านง่ายๆ การวัดและประเมินผลตรวจสอบความรู้ ประกอบด้วย 1. แบบประเมินการตอบคำถาม 2. แบบประเมินชิ้นงาน 3. แบบประเมินการอ่านคำ และ 4. แบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 2 นักเรียนสามารถบอกส่วนประกอบของประโยคได้ โดยสามารถเรียงคำเป็นประโยคง่ายๆได้ สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกชื่อพืชผักสวนครัวที่พบเจอในชีวิตประจำวันได้ 2. นักเรียนเขียนแผนผังความคิดง่ายๆได้ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยับกายขยายสมอง Brain Gym โดยใช้เพลงปลูกผัก 2. ทำความเข้าใจในเนื้อเพลงปลูกผัก ใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กตอบพืชผักสวนครัวที่มีในโรงเรียน 3. จัดกลุ่มเพื่อทำกิจกรรม 3 กลุ่ม โดยใช้ลูกบอลสีแดง เขียว และเหลือง 4. นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงาน 5. การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การวัดและประเมินผลประกอบด้วย 1. แบบประเมินการตอบคำถาม 2. แบบประเมินชิ้นงาน 3. แบบประเมินการอ่านคำ และ 4. แบบประเมินพฤติกรรมการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 3 นักเรียนบอกชื่อพืชผักสวนครัวที่พบเจอในชีวิตประจำวันและเขียนแผนผังความคิดง่ายๆได้ ผลการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน การอ่าน จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ครั้งที่ 1 พบว่า นักเรียนอ่านคำได้ถูกต้อง 5 คำ จำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 86.67 อ่านคำได้ถูกต้อง 4 คำ จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 6.67 อ่านคำได้ถูกต้องจำนวน 3 คำ 1 คน คิดเป็นร้อยละ 6.67 จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ครั้งที่ 2 พบว่า นักเรียนอ่านคำได้ถูกต้อง 5 คำ จำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 86.67 อ่านคำได้ถูกต้อง 4 คำ จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 13.33 จากการใช้แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 3 พบว่า นักเรียนอ่านคำได้ถูกต้อง 5 คำ จำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 86.67 อ่านคำได้ถูกต้อง 4 คำ จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 13.33 การเขียน จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ครั้งที่ 1 พบว่า นักเรียนเขียนคำได้ถูกต้อง 5 คำ จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 80 เขียนคำได้ถูกต้อง 4 คำ จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 6.67 เขียนคำได้ถูกต้อง 3 คำ จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 6.67 จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ครั้งที่ 2 พบว่า นักเรียนเขียนคำได้ถูกต้อง 5 คำ จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 80 เขียนคำได้ถูกต้อง 4 คำ จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 13.33 และเขียนคำได้ถูกต้อง 3 คำ จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 13.67 จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ครั้งที่ 3 พบว่า นักเรียนเขียนคำได้ถูกต้อง 5 คำจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 86.67 และเขียนคำได้ถูกต้อง 4 คำจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 13.33 สิ่งที่คุณครูทำได้ดีในการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบของฮาโลคือ ครูผู้สอนมีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนการสอน มีการเตรียมเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้เรียน ใช้วัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีอยู่รอบตัวมาเป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งสามารถถ่ายทอดความรู้ ควบคุมชั้นเรียน จัดสื่อและบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนทุกคน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการ คุณครูได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบ HALO Model สามารถนำความรู้ที่ได้จากโครงการไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ได้เรียนรู้วิธีการใหม่ๆในการจัดการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนรู้จักคิดอย่างอิสระ ได้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น แนวทางการพัฒนาต่อยอดของโรงเรียนและคุณครู โรงเรียนจะได้นำการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ HALO Model ไปขยายผลให้ครบในทุกชั้นเรียน รูปภาพการรวมกลุ่ม PLC ของ Professional Learning Team ในการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบ HALO Model ในวงรอบที่ 1 รูปภาพการรวมกลุ่ม PLC ของ Professional Learning Team ของการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบ HALO Model ในวงรอบที่ 2 รูปภาพการรวมกลุ่ม PLC ของ Professional Learning Team ของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ HALO Model ในวงรอบที่ 3 โรงเรียนบ้านแสนคำนาชุมสามัคคี ขอขอบพระคุณคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่ได้จัดโครงการดีๆนี้ขึ้น เป็นโครงการที่เอื้อประโยชน์สำหรับผู้เรียนเป็นอย่างมาก และขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ